ดวงชะตารายวัน วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณอาจต้องแบกรับภาระและความรับผิดชอบค่อนข้างหนัก แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อิทธิพลของดาวจันทร์ในราศีธนู แม้จะส่งเสริม แต่ดาวเสาร์หรือดาวประจำตัวของคุณ อาจทำให้คุณรู้สึกเครียด หรือกดดันกับแผนงานที่วางไว้ เป็นวันที่ดีสำหรับการสะสางงานเก่าที่ค้างค้าง การวางแผนระยะยาว หรือการทำงานที่ต้องใช้ความอดทนและความละเอียดรอบคอบสูง การงานอาจได้รับมอบหมายงานใหญ่ หรืองานที่ต้องรับผิดชอบสูง ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกเครียด แต่ก็เป็นโอกาสในการพิสูจน์ความสามารถ การติดต่อประสานงานอาจต้องใช้ความพยายาม หรือมีเอกสารหลายขั้นตอน แต่สุดท้ายจะสำเร็จลุล่วง การนำเสนอผลงานหรือการสัมภาษณ์ ควรเน้นไปที่ความมั่นคงและประสบการณ์ จะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ การเงิน รายรับยังคงมั่นคง มาจากน้ำพักน้ำแรงและการทำงานหนักเป็นหลัก การเจรจาด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับสัญญา หรืออสังหาริมทรัพย์ จะประสบความสำเร็จ แต่อาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว หรือการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ใหม่โดยไม่จำเป็น ความรัก คนโสดอาจยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใคร เพราะมุ่งเน้นไปที่เรื่องงานและความมั่นคงของชีวิตมากกว่า คนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจเป็นคนที่มีอายุมากกว่า เป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย ซึ่งคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการพิจารณาอย่างหนัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจดูเรียบง่าย ไม่หวือหวา เพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ แต่ก็เต็มไปด้วยความเข้าใจและความมั่นคง อาจมีการพูดคุยกันถึงเรื่องการสร้างฐานะ หรือการวางแผนเพื่ออนาคตของครอบครัว สุขภาพ สุขภาพกาย ต้องระวังอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณหลัง ไหล่ หรือกระดูก จากการทำงานหนัก หรือการนั่งในท่าเดิมนานๆ ควรหาเวลาพักผ่อนและยืดเหยียดร่างกาย สุขภาพใจ อาจมีความรู้สึกเครียด กดดัน หรือคิดมากกังวลเกี่ยวกับภาระหน้าที่ จิตใจอาจไม่ค่อยผ่อนคลาย แนะนำให้หาเวลาอยู่กับธรรมชาติ หรือทำงานอดิเรกที่ช่วยให้จิตใจสงบลงได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือความเครียดและการแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว คุณมีแนวโน้มที่จะไม่ร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น และพยายามจัดการทุกปัญหาด้วยตนเอง ซึ่งอาจทำให้คุณหมดไฟได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน เรียนรู้ที่จะกระจายงาน delegate หรือขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเมื่อรู้สึกว่างานหนักเกินไป การทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ง่ายขึ้น การเงิน จัดลำดับความสำคัญของรายจ่าย สิ่งใดที่ไม่จำเป็นในวันนี้ให้ตัดออกไปก่อน และควรมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้เสมอ ความรัก คนมีคู่ แม้จะยุ่งกับงาน แต่ควรหาเวลาสั้นๆ ในการพูดคุย หรือแสดงความห่วงใยต่อคู่ของคุณ เพื่อให้เขารู้สึกว่ายังมีความสำคัญ